สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับน้องสร้อยฟ้านะครับผมนี่นะครับ ดูเติม เดินเติมควาน ดู เป็นไรร้องเลย ร้อง ขอกินนะครับ โอ้ร้องขอกิน ร้องซะเสียงดังเลยนะครับ น้องเป็นช้างที่ ไม่กลัวนะเป็น ดูท้องหมดเลยเนาะ นะ ผิวพรรณสีทองนะครับ ดูครับ พัดนะ อย่างสีผิวมันขนทองมันลึงอ่ะ <laughs> ควานยังบอกฮู้เลย <laughs> นี่ครับ ก็จะออกทองทองเยอะเลยนะครับ นี่อาบน้ำเสร็จนี่เดินออกกำลังกายหน่อย ไปเดินออกกำลังกายหน่อยสร้อยฟ้าเอ๋ย นี่ สร้อยฟ้า โอ้โห <laughs> พอเห็นพ่อวิ่งเลยวิ่งตามพ่อเลยนะครับ โอ้โห คุ้นมากนะครับ คุ้นควานมาก ติดควานมากเลยนะครับ ดูดิครับ <laughs> สร้อยฟ้านะครับ นี่ ลูกชายของพัฒนา ลูกสาวของพัฒนานะครับสร้อยฟ้า ดูดิ ควานหยุดก็หยุด ติดควานแล้วตอนนี้ <laughs> เดินกลับไปเดินกลับดิกลับเลยเนี่ย ดูดิ มาสายฟ้านี่มาเร็วมานี่มา โอ้ยติดควานนะครับ ติดควานโอ้ย เนี่ย คือน้องเขาเก่งมากนะครับ ไม่เป็นช้างขี้กลัวนะ ไม่ขี้กลัวเนาะไปไหนเชือกเดียวได้หมดนะครับ ปกติช้างเด็กๆอะไรพวกนี้ก็จะเป็นช้างขี้กลัวนะครับ ชอบวิ่ง เห็นเสียงหมาเสียงไก่อะไร ตกใจก็วิ่งเลยนะครับ แต่เชือกนี้เป็นช้างที่ ไม่ตกใจไม่กลัวนะครับ สังเกตได้ว่าควานเราไม่ต้องใส่โซ่นะเพราะว่าช้างไม่วิ่งนะครับ ถ้าเป็นช้างที่ชอบวิ่งอะไรพวกนี้ก็จะมีโซ่นะ เนาะ อันนี้ไม่วิ่งแล้วพันนะ โอ้โห ดูดิติดควานมากเลยนะครับ ดูควานไม่ไปก็ไม่ไปนะครับ วนก็วนกลับเลย นี่นะครับ ความน่ารักของควานกับช้างอย่างนี้เลยนะครับผม นี่ติดควานมาก ควานนี่แบบถือก็มีกระเป๋าวิเศษว่างั้นเถอะ <laughs> ไม่มีกระเป๋าก็ติดควานนะครับ ก็ควานเป็นคนดูแลเขานะครับ มีอาหารให้เขากินตลอดอย่างนี้นะครับ เขาก็เลยติดใจติดควานด้วยนะครับ อันนี้ดูแลตั้งแต่เกิดเนาะพัฒนาเนาะ อ๋อ อายุตัวไหนล่ะ
2 ขวบ 8 เดือนก็จะ9 เดือนแล้ว
อ๋อ2 ขวบ 8 เดือน จะ9 เดือนแล้วเนาะ ดูครับ วันนี้พาไปไหนครับ
ไปอยู่เวยาครับเวยาเวนที่เพิ่นนะ
ไป อ๋อไปอยู่ในบริเวณบนอยู่ในคอกเนาะ
ครับ
ไปต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่จะเข้ามา ป้อนอาหารของสร้อยฟ้านะครับผม นี่ฮะ ดูดิ <laughs> หวัดดีได้เหรอหวัดดีได้เสียงเหรอ มันมีเสียงสักอย่าง ไม่ได้สอนเนาะ
มันที่ว่า
มีเนาะ
เสียงจัง
หวัดดีก่อน ส่งขาเป็นไหมเนี่ย
เดิน เดิน
อ๋อแค่นี้แหละ <laughs> ไม่ได้ฝึกอะไรเลยนะครับ ก็ถ้าเราไม่ฝึกช้างก็ไม่เป็นนะ ต้องบอกว่า เดี๋ยวนี้ไม่มีอาจารย์ฝึกสอนนะครับ ควานช้างเราก็ ฝึกกันเองเนาะ ฝึกเอง ถ้าขยันก็ฝึกไม่ขยันก็ไม่ฝึก
อยู่แบบธรรมชาติครับ
อยู่ธรรมชาติเนาะ ดูดิ ติดควานมากเลยอ่ะ ดูเขาเดินนี่ครับ เดินว่องไวมากเลยนะครับ อ้าวคุกเข่าเลยเหรอ เป็นไร <laughs> นี่ ขอกินนะครับ หวัดดีกัน
นี่สวยสวย
<laughs> เรื่องกินเรื่องเก่งของช้างที่นี่ครับ <laughs> นี่ ดูครับไปไหน ควานไปไหนก็ไปหมดเลยดูครับ นี่ สร้อยฟ้ามีรางวัลแล้วชุดใหญ่แล้วตอนนี้ ไปไปไป นี่ครับเสียงรถก็ไม่กลัวนะครับ ตอนวิ่ง ว้าว นี่นะครับผมวันนี้ก็จะปล่อยให้มันอยู่ตรงนี้เนาะ มันอยู่คอกเก่าตอน อยู่กับแม่ พัฒนาแล้วเคยได้หันแม่มั้ยพ่อเนี่ย
เออบอกเลย
มันไม่ได้บอกเคยได้หันกันเนาะ วันนี้บอก
หานี่แบบ
ห่างๆนี่หันอยู่เนาะ
ใกล้ๆห่างๆครับ
แต่ให้มาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันมีแล้วเนาะ ยังครับ ก็ถือว่าแม่เขามีประสบการณ์เยอะแม่เขาอันนี้สร้อยฟ้าเราเป็นเชือกที่6นะครับของ ลูกแม่น้อยของเรานะครับผมเป็นช้างพังที่มีลูกเยอะที่สุดนะครับ นี่ครับพัฒนานะครับอันนี้ก็จะมาให้สร้อยฟ้าอยู่ตรงนี้เนาะ
ครับ
รอรับนักท่องเที่ยวนะครับคือปล่อยให้อยู่ในคอกอย่างนี้นะครับ รอนักท่องเที่ยวมาป้อนอาหารให้นะครับผม นี่นะครับผม อยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวควานเอาหญ้าให้กินนะครับผม นี่ โอ้นี่ฮะได้รางวัลแล้ว อันนี้ต้องตัดสั้นๆนะควานเนาะ
ครับ
จะได้กินง่ายขึ้น
ครับ
นี่ครับ ช้างเด็กเล็กก็จะได้ไม่ต้องเหยียบนะครับ เพราะว่าหญ้าเราเส้นยาว คือบางทีช้างเนี่ยจะเหยียบ แล้วจะเละแล้วก็ จะกินทิ้งขว้างเยอะนะครับการตัดก็จะทำให้ช้างนี่กิน หญ้าได้ เยอะขึ้นนะครับ กินง่ายขึ้น นี่ฮะสร้อยฟ้านะครับวันนี้กับควานพัฒนาของเรานะครับผม
ครับ
นี่ฮะควานผู้ดูแลนะครับ <laughs> ปล่อยให้อยู่ตรงนี้ทั้งวันเลยเนาะวันนี้
ครับถึงเที่ยงครับ
ถึงเที่ยงเนาะแล้วก็ลงไปอยู่กับ สี่สาวด้านล่าง
ครับ
ไปอยู่กับเพื่อนๆ แต่ช่วงนี้อยู่เชือกเดียวเนาะ
ครับ
ว้าวนะครับเย้สร้อยฟ้ามา สร้อยฟ้าดูครับ น้องขุนนะครับอันนี้เป็นน้องสุดท้องของน้องขุนนะครับ กับน้องน้ำทิพย์อีกเชือกหนึ่งนะครับ เป็นพ่อเดียวกันกับขุนศึกนะครับผม นี่นะ
เป็นพี่น้องกับแม่คุณสิบนี่
<laughs> เป็นพี่น้องกับแม่ขุนศึกด้วยนะครับ ว้าวโอเคนะครับกดติดตามกดแชร์กันด้วยครับ ดูดีครับ <laughs> นี่นะครับสร้อยฟ้าของเรานะครับก็นางเป็นช้างที่น่ารักมากนะครับ นี่ฮะไม่กลัวอะไรเลยนะครับ ดีมากเลยครับไม่เคยกลัวนะครับผมไม่กลัวไก่ไม่กลัวหมา กลัวรถนะครับผมปกติช้างเด็กอย่างนี้จะเป็นช้างที่กลัวนะครับ แต่อันนี้ไม่ได้กลัวนะเพราะว่า น้องเขาแบบ ใจถึงใจดีมากนะครับ ผมไม่กลัวเลยนะครับ โอเคนะครับ ฝากกดตามกดแชร์กันด้วยนะครับผม สร้อยฟ้าของเรานะครับ